นี่จะเพื่อนๆของมันเคยมีนี่ ดู ยังไงมันก็มีค่ะ มันมานมันมาน นี่อีก เขามาเขาไม่ได้มามีแค่ กลุ่มเดียวนี่ดู งามงาม นู่นอีกนะคะ นู่นอีกค่ะ อ่ะเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ มา ดู
ตาดีโพด
อ้วงงามค่ะ งามมากเพื่อนๆ
เขาไม่เห็นไงมันก็เลยโต
เอ้ยสองดอกพี่สองดอกอู้
สองดอกอืม
นี่จ้ะอาเห็ด นะคะลาบก็อร่อยตามอะไรก็แซ่บเห็ดอันนี้เห็ดอันนี้ก็กินได้นะคะเพื่อนๆกินได้เห็นไหม ทากก็กินแมลงก็กินนะจ๊ะ ดู เห็ดตะไคร่หรือเปล่าคะที่เขานี่แต่เห็นไหมคะ กวงแล้วค่ะเพื่อนๆกวงแล้ว เขามีญาติ เขามีญาติเป็นของตัวเองเราก็ปล่อยเขานะคะ นี่แบ่งกันวัดครึ่งกรรมการครึ่งนะคะให้เขากิน นี่จ้าเห็ดดินเห็ดดินที่นุ่นพูดถึงนะคะเห็ดดิน มันจะผุดมาอย่างนี้นะ เพื่อนโอ้นี่จ้ะเป็นคนไทยก็ขุดแล้วนี่เขากินแล้วนะคะ เขากินแล้วดู เรียบร้อยปะแต่เขาไม่ค่อยนิยมนะ นี่จะเพื่อนๆของมันเคยมีนี่ ดู ยังไงมันก็มีค่ะ มันมานมันมาน นี่อีก เขามาเขาไม่ได้มามีแค่ กลุ่มเดียวนี่ดู งามงาม นู่นอีกนะคะ นู่นอีกค่ะ อ่ะเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ มา มาจ้าโอ้ยเนาะนางเดินผ่านเมื่อกี้ค่ะ นี่เพื่อนๆ หื
โอ้เริ่มร้อนแล้ววะ
อืมเพื่อนๆ โอ้ยหมวกหัก
เริ่มร้อนแล้ววะนี่ ว่าจะถอดเสื้อแล้วนะ
ปาดนี่ โอ้มันอยู่กันงามงามเพื่อนๆดู อยู่กันงามขนาด นี่ค่ะ งามเนาะ อยู่กันแบบโอ้โหเป็นญาติเลย เดี๋ยวเราต้องเหลือลูกๆมันไว้นะคะ แล้วเราก็ตัดแต่ไอ้นี่มัน ป่ะ
ดอกมัน
นี่จ้าเพื่อนๆจ้า นี่ นี่ โอ้ นี่ ว้าย ภาพและเสียง เนี่ยจ้ะ ได้อยู่เด้งามอยู่เด้จ้ะดูแสงแสงเข้านะคะขออภัยค่ะ นี่เพื่อนๆโอ้สองดอกอยู่เด้จ้ะ นี่โอ้โห นี่ว้าย งามงาม งามเลยจ้ะ นี่นี่เพื่อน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 เออ เห็นไหมนี่ นี่กำดีๆไอ้นี่ดีๆโอ้มันอยู่ตายานะจ๊ะ คุยหน่อยอะไรหน่อย นี่ นี่จ้ะสวยไหม
เจอดอกนึงมองรอบๆด้วยนะ
ป่ะ นี่นู่นนี่ใช่หมดข้างล่างใต้ไม้นี่ใช่หมดจ้ะ โอ้ขยับไม้หน่อยก็โอเคใช่หมดจ้ะป่ะ นี่จ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมงามงามขางามขาอยู่อย่างนี้เลยนะคะ มีสองดอกเลยไหมเนี่ย นี่จ้ะ ไป นี่จ้ะนี่ แล้วก็เอออู้อู้มีอีกเพื่อนๆมีอีกเห็นไหม อืม อันนู้นเดี๋ยวเรา เราไว้เขาเป็นเชื้อนะคะเป็นเชื้อ อืมอันนั้นอะเชื้อ แล้วก็เอานิดเดียวก่อนเนาะ ไปกบกบจ้ะ กบกบ กบกบจับกบสวยอยู่นะนี่ กลัวเหยียบเขาไม่ใช่อะไร โอ้โอ้งามเด้ดอกนี่มา เดี๋ยวให้ยายจุ่มเอาโอเค ลำบากเลยเนาะ
อืม
อุ้ยงามดอกนี่ สองดอกเด้ใช่
สามป่ะหนู
ได้ดิ
อืมสองดอกหน่อยก็ใหญ่
สองดอกโอเค จ้ะเพื่อนๆตัดจ้าตัดหาเห็ดหาเห็ดมาจ้า ใครชอบกินเห็ดมามานี่นี่อีกดอกหนึ่ง สองดอก สามดอกโอ้ยเพื่อนๆนี่คุยต้องคุยอย่างนี้ต้องตาดีๆจริงๆเลยนะ
อืม
นี่
อันนี้
เท่าแล้วเอาดอกเดียวพอแล้วมั้งอีกดอกนึงมันเท่า แต่ก็ยังแข็งแรงมันโดนน้ำไม่ใช่เมื่อวาน
อะไรเอาไปเถอะ
อืมเดี๋ยวก็ไปขั่ว
อืม
ป้าสี่ห้าดอกพุ่นนะ อืม คุยคุย เนี่ยจ้ะ หาเห็ดเห็ดป่าสวีเดนจ้าเพื่อนๆจ้า มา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  อันนั้นกรีบมัน กรีบเงี้ยงมัน ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวมันต้องคุด
ต้องขุด <laughs> โอเคจ้ะ นี่นี่เพื่อนๆโอ้ยเนาะความอยากได้มันอะเคลียร์ เคลียร์จ้ะเคลียร์อยู่เมืองไทยลำบากไหม ไม่ลำบากอืมมีด
เอาก็ไอ้นี่เงินเงินซื้อเรากินหมดแล้วเหรอ
ก็ยังวายอยู่
เลยต้องมาหาเก็บเฮ็ดกินเดี๋ยวไม่มีเงินซื้อกับเขา
อืม อืมไอ้ดอกข้างๆหลังหลังมือเดี๋ยวไปไปเบียดเขา
สงสารตุ สงสารไหมนี่
อืมยังวะ
เงินซื้อเรากินมืด
อืม
ซื้อกับเขาไม่มีต้องมาหาเก็บเฮ็ดกิน
อืมนะจำไว้ทุกคน จำไหม จำไหมคะนี่หาเห็ดไง ดอกกำลังเปาะๆเลยนะ
ว้าอร่อยเลยเดี๋ยวนี้
อืม
ใครไม่ชอบคอยคอยมากตัว
อืม นี่จ้ะนี่เห็ดบางทีมันก็อยู่อย่างนี้นะจ๊ะต้อง ไอ้นี่เขาหน่อย นี่คุย <laughs> คุยค่ะคุย โอ้ยเนาะเอามีดฉันไหม
ตัว ตัวดอกมันจะเสียก็เหมือนกัน
อ่า
เป็นไรดอก
อ่า คุย อันนั้นก็เก็บไว้เป็นเชื้อก็ได้อีกสามสี่วันก็มาเก็บ
อืม
ไอ้ตุ้มๆ เอาหญ้าปกไว้อืม เราไม่กินคนอื่นก็กินพุ่นนะ ว้ายนี่
อุ้ย
แกแกไปทำร้ายเขา
อุ้ยอะไรล่ะ
นี่ถาก
อุ้ย
เอาของแสบเนาะแบ่งกันแน่
แหละ แหละ
นี่นี่ของแสบแต่เพื่อนๆของแสบ โอ้ยใจเย็น
ต้องคุยต้องคุยต้องคุย
ต้องคุยโอ้ย
เดี๋ยวดอกมันจะเสีย
โอ้ย โอ้ยงาม นี่
ไหนล่ะมันอยู่ตรงไหนล่ะ
นี่โอ้ยเนาะขึ้นขึ้นนั่น โอ้ได้หลายดอกอยู่ดิเดี๋ยวขอดูไอ้ดอกสวยไหม กลีบสวยไหมข้างหลัง โอ้สวยอยู่เด้เพื่อนๆไปเดี๋ยว ชิวๆจำจำจำ นะ โอ้มามามาอู้อ่ะถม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 แน่เชื้อปีหน้า